ฮะ
สู้เขาสู้เขา
เอาเลยเอาเลยจับไม่ได้จับไม่ได้
เฮ้ย โอ้
เอ้ยให้ตายสิเมาเรือจะรู้สึกแย่ไปหมดเลยฮะ
<laughs>
ไปเที่ยวกันเหรอ
ไปหาพ่อนะครับ ที่หมู่บ้านโคโตบุกิ
แบบนี้ลำบากแย่เลยนะ
หมายถึงอะไรเหรอครับ
ไม่รู้กันเหรอ เหมือนจะมีโปเกมอนอันตรายโผล่มาที่ป่าสีขาวอะนะ
อ๋อ
โอ้ นี่เยี่ยมมากเลยนะเพิ่งเคยมาภูมิภาคฮิซุยครั้งแรกเหรอครับ
เปล่าครับผมมาเก็บไม้ที่ป่าสีขาวปีละครั้งน่ะ ก็คิดอยู่นะครับว่าควรจะสอนงานให้ลูกชายได้แล้ว <laughs> โอ้
เฮ้ย
ย เดี๋ยวเธออากิโอะ
อ่าท่าทางร่าเริงดีนะครับ
ต้องขอโทษด้วยครับ
ฮะฮะฮะ ฮะ อ๋อ
เดี๋ยวก่อน
เฮ้ย
ในป่านั่นมีโปเกมอนอยู่ เป็นพวกตัวร้ายเน่ะ
แบบไหนเหรอ พ่อเคยเห็นหรือเปล่า
มันชื่อโซโรอาร์ค ว่ากันว่าเป็นโปเกมอนที่มาเกิดใหม่ หลังจากถูกมนุษย์ทำร้ายจนตายเน่ะ
ถูกทำร้ายเหรอ ทำไมถึงได้ทำเรื่องแย่ๆแบบนั้นล่ะ ฮะ
มนุษย์กับโปเกมอน อยู่ร่วมกันไม่ได้หรอก
ผมไปดูแถวนั้นได้ไหม
อย่าเข้าไปลึกนะ
อืม ฮะ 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 เฮ้ย อ๋อ เฮ้ย เฮ้ เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ย ว้าว